ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับจังหวัดชลบุรีครับดรดนุชตันเทิดทิพย์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับได้มีการเปิดงานวันสหกิจศึกษาบูรณาการกับการทำงานครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ภายใต้แนวคิด ซี ดับเบิลยู ไอ ซี นะครับร่วมกับเคลื่อนรวมศึกษาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเป็นการจัดงานนะครับในรูปแบบที่ผสมผสานนะครับ hybrid event ระหว่างการจัดงานแบบ onsite นะครับที่มหาวิทยาลัยบูรพาที่มีการจำกัดผู้เข้าร่วมงานร่วมกับการจัดงานแบบออนไลน์นะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ไปทั่วประเทศเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับกิจกรรมภายในงานก็จะประกอบไปด้วยการปาฐกถาพิเศษนะครับโดยดรวิจิตรศรีสะอ้านในการเสวนานะครับการเสวนาในหัวข้อ ซี ดับเบิลยู ไอ ซี อี อี ซี Model เทฟ นะครับเพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงานโดยผู้แทนสภาสถาบันอุดมศึกษาสถานประกอบการภาครัฐและนอกจากนั้นครับก็ยังมีการมอบรางวัลให้กับ ซี ดับเบิลยู ไอ อี นะครับดีเด่นระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และก็มีการแสดงผลงานที่มีความโดดเด่นในระดับประเทศการแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานของเก้าเครือข่ายพัฒนาสหกิจศึกษาและสถานประกอบการที่ร่วมดำเนินการและการชมศูนย์เครือข่ายเรียนรู้ อี อี ซี เน็ต พร้อมกันนี้นะครับผู้เข้าร่วมงานทุกคนก็มีการศึกษาดูงานและสัมผัสบรรยากาศของจริงในการดำเนินงานของสถานประกอบการในเขตพื้นที่ อี อี ซี ในสองเส้นทางครับก็ได้แก่เส้นทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมและเส้นทางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการครับ